นี้ก็มีด้วยทุกคน บันไดเมืองไทยนะ เกี๊ยวเสา เกี๊ยวเสาแบบนี้ โอ้โห เดี๋ยวทุกคน หรูหรา พันเสาแบบนี้เลย นี่ก็เป็นสวนหย่อม โอ้ย พันเสาแบบนี้เลย อ้อม พันอ้อมเสาแบบนี้ สกายวอล์คเมืองไทย อันนี้ก็สาขาสำนักงานเพลินจิตนะ กรุงศรีนะ โอ้ย ทางนี้ โอ้ สวยมาก สกายวอล์คยาวเลยนะ เชื่อมต่อรถไฟฟ้า BTS เพลินจิตครับ แหม เปิดไฟช่วงค่ำคืน นี่ สวยเลย กรุงศรี สำนักงานกรุงศรี เพลินจิตนะทุกคน เปิดไฟสวยประดับ ชีวิตง่ายได้ทุกวัน สวยเลย ดับไฟ โอ้โห อันนี้ งานนี้สบายเลยเดิน เหมือนห้าง ถนนวิทยุ เพลินจิต ถนนวิทยุ แยกเพลินจิตเด้อทุกคน สวยงามจริงๆ ต่างชาติเดินอยู่ถนน โอ้โห สไตล์แบบจีนเนาะ เดินข้าม เดินต่างชาติดูนะ แดงเนี่ยเดินข้ามเลย บีบแตรใส่ เนี่ยต่างชาติทั้งนั้นเลย จากห้างมา งานนี้ถือว่าสุดยอด เดี๋ยวพาไปดูข้างโน้น คนเดิน โอ้โห ถนนเส้นนี้ก็ไร้สายไฟแล้วนะทุกคน ฝั่งนี้ สวยงามจริงๆ ดู โอ้ ต่างชาติเยอะเลย เดินดู สาวฝรั่งนะเนี่ย ต่างชาติ โอ้ สวยจริงๆ ดู เปิดไฟ แสงสี เขาทำเกือบทุกห้างเลยเนาะ ประดับแบบสวยงามนะ โอ้โห สวยมาก ดูลายแต่ละแบบสวยมาก ประดับเนาะ แตกต่างกันนะ แต่ละห้าง ต่างชาติก็มากันเยอะ เดินกัน ต่างชาตินะ สวยงามจริงๆ ฝั่งนี้ก็เป็นที่นั่งชาร์จแบตได้เนาะ เป็นโซลาร์เซลล์นั่นเองทุกคน บ่าวอ้วนเคยมาถ่ายให้ดูแล้วเนาะ ก็สามารถย้อนไปดูหลังได้เนาะ สวย เนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สำบายดี บ๊ายบาย